วันนี้ผมจะมาดูทุเรียนนะฮะแต่ผมไม่ได้กิน ผมแค่จะมาดู เดี๋ยวผมจะมาเหมาทุเรียนนะสิบลูกเรามาดูการปอกกันดีกว่าเราจะเริ่ม
อ่า อันนี้เป็นทุเรียนชะนีนะครับ
ทุเรียนชะนี
โอ้
ปอกง่ายมาก
โอ้ เนื้อเหลืองเลย
โอ้
โอ้โห
ว้าว
นะครับ โอ้ เดี๋ยวเรามาชั่งก่อน อันนี้ หนึ่งโลเก้าขีด ร้อยสิบสี่บาท
นี่
ลูกสวยมากเลยนะ
กิโล
แต่ผมเห็นเนี่ยเขาปอกเนี่ยง่ายมากเลยนะแต่พอไปปอกที่บ้านเนี่ยยากยาก
Lebih
ดูดูดูวิธีการปอก
ขั้นตอนการกรีด ตามร่องครับตามร่อง
Kata apa?
ง่ายมาก
อือหือ
นี่ โอ้ คุยเนื้อเหลืองมาก
โอ้
ไม่กินไม่กิน ไม่กิน
ผมชอบทุเรียนไหม
Oh, musuh dia tu.
มา
Kalau dia kita tak apa musuh.
นักรีวิวแต่ไม่ชอบทุเรียน เป็นไง ว้าว
Lepas nak lari cukup.
โอ้ ว้าว
Oh, ni baik, ni baik.
ลูกสวยมาก
Ah.
นี่นักรีวิวอ่ะสระแกอ่ะ
อันนี้ซีแบบแค่แค่ไอ้ที่มาได้
อร่อยมากๆทุกคนนะ สนุกมาก อร่อยมาก ตอนนี้อยู่อยู่นารา อืม
อันนี้ให้บัสเมียบัสเมียจะมาลองกินครับ
วันนี้ ผมไม่กินนะ ผมพอแล้วผม ทนไม่ไหวแล้วผมยอมแล้ว ผมแค่มองเฉยๆก็พอแล้ว แค่มองก็จะอ้วก
อร่อยนะ
ตรงไหน
แค่กลิ่นก็หอมแล้ว ดูดูลูกสวยๆ
กำกับอันนี้หามหามครับ
หามหามนี่
ถ้าใครจะมาซื้อนะก็มาซื้อได้นะอยู่ที่หน้าตลาดเช้าที่จังหวัดยะลานะหน้าคลินิกดาวิดนะครับ มีเป็นรถกระบะแล้วก็มีป้าย ถูกมากนะ หนึ่งกิโลละ หกสิบ ถูกมาก ดูวิธีการเลือกเนี่ยเขาต้องตีนะ อันนี้เนี่ยคือเป็นไม้นะเอาไว้เช็คว่ามันสุก นี่ อันนี้แบบนี้ ไม่สุก ใช่แบบนี้ สุก เสียงแน่นกว่าสมัยนี้ ไม่สุกเพราะมันไม่ค่อยแน่น อันนี้ ไม่สุก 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 แต่ผมไม่กิน ได้กิน ผมเผาสิบลูกนะ นี่ของผมทั้งหมดเลย
ตัวเองกินไหมอ่ะ
ไม่กิน
นี่น้องเขาเมาครับวันนี้
นี่ นี่
น้องเขาเมาครับ
Deh, kecil dah kelo dah.
ผมเมาห้าสิบลูก ไม่ถึงสิบลูกเอง
ทางทางกันมาเด้อ